จะกินไหมจะร้องเนี่ยเออก็กินเนี่ยหนูก็กินอยู่เนี่ยจะร้องทำไมนะเม่อใจเมหมูเมนองจนองเมนตองจมนตอมนอมนองจเงนงมเตต้องใ เช็ดปากเช็ดปากเช็ดปากตุ๋นตุ๋นมีมอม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 อ่ะอ๋ออ๋ออ๋อใช่เขาจะให้ฉี่เนี่ยเขาจะป่ไเปล่าให้ด้วยมาเลยก่อนลก่อนลุกเลยก่อนอ้ย 欢迎